การแข่งขันวอลเลย์บอล final วันนี้นะคะ เริ่มกันที่คู่ญี่ปุ่นกับจีนโอ้โห ใครจะไปคิดคะว่าจีนจะส่งชุด 2 มารวมถึงโค้ชไซบินก็ไม่มานะคะ แต่ว่ารายชื่อของโค้ชเนี่ยส่งมาเป็นไซบินนะ แต่ตัวจริงไม่มานะคะ รวมไปถึงจีนก็ใช้ผู้เล่นชุดที่ 2 แบบจริงจังเลยนะ คือชุดที่ 2 แต่แบบชุดที่ 2 จริงจัง แต่พอในต้นเซตค่ะทุกคน ญี่ปุ่นเสิร์ฟตัดเกมรุกจีนได้ดีมากๆ ชุดจีนชุดนี้ต้องบอกว่ารับบอลแรกไม่ดีเลยนะคะทำให้คะแนนช่วงแรกเนี่ยญี่ปุ่นนำไปถึง 5-1อะทุกคน แต่สักพักก็เริ่มเข้าที่เข้าทางค่ะ จีนก็ค่อยๆทำคะแนนตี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 ขึ้นมาให้ช่องว่างระหว่างคะแนนเนี่ยเหลือน้อยที่สุดนะคะ กับญี่ปุ่น เกมวันนี้ค่อนข้างเร็วมากนะ จีนกับญี่ปุ่นเพราะอย่างที่บอกคือจีนก็ใช่ว่าจะชุด 2 ที่แบบไม่เก่งนะไม่ใช่นะคือเป็นชุด 2 ที่แบบก็เก่งก้านประสบการณ์เหมือนกัน เกมมันก็เลยเร็วแบบคนเก่งๆเขาเล่นกันอ่ะทุกคน โอ้โห จีนก็เริ่มระเบิดพลังขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ทั้งหน้าบล็อกที่สูงใหญ่รวมไปถึงเกมบุกที่โอเคทำให้ญี่ปุ่นก็เขวไปเหมือนกันนะในช่วงกลางเซตอะทุกคน จีนชุดนี้ใช่เล่นนะคะแอดจำได้ว่าเหมือนเขาจะเคยแข่งกับไทยด้วย ก็ชุดจู่ไม่เจียชุดสาวเนี่ยที่เคยแข่งในการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรด้วยนะ เคยเจอกันในสโมสรด้วยนะคะ ถือว่าเป็นชุดที่ติดตาแอดพอสมควรสำหรับชุดนี้นะ ว่าแบบเป็นเลือดใหม่ไฟแรงนักวากเลยแหละ จากที่จีนตามญี่ปุ่นตั้งแต่ต้นเซตประมาณ 4-5 คะแนนเลยนะคะ มาจนถึงกลางเซตจีนก็ยังตามญี่ปุ่นอยู่ประมาณแบบ 3 คะแนน สักพักหนึ่งช่วงจะปลายเซตค่ะ ญี่ปุ่นรวนรวนเลยค่ะทุกคน บอลแรกโคกะรับไม่ดีปุ๊บกลายเป็นจุดเปลี่ยนทำให้ช่องว่างระหว่างคะแนน จีนกับญี่ปุ่นเนี่ย จีนเป็น 17 ญี่ปุ่นเป็น 18 ช่องว่างเหลือเพียง 1 เท่านั้น โอ้จีนใช่ย่อยนะ โอ้โห วันนี้หน้าบล็อกของจีนคือที่สุดคือ โอ้เป็นชุดที่หน้าบล็อกดีกว่าชุดใหญ่ซะอีกนะคะเนี่ยทำเอาญี่ปุ่นก็เหนื่อยพอสมควรเลยค่ะ คะแนนมันมาแบบห่างกัน1คะแนนในช่วงท้ายเซตเลยทุกคนโอ้โหเอาตรงมันมาก มีหลายคนบอกว่าสาวไทยน่าจะเจอสาวจีนชุดนี้นะคะ โอ้โห ถ้ามาเจอหน้าบล็อกแบบนี้ โคกะกับมายูยังตีไม่ผ่านบล็อกเลยนะคะทุกคน อู้ยาก สุดท้ายค่ะญี่ปุ่นก็ชนะจีนในเซตแรกด้วยสกอร์ 25-21 ที่จริงนิดเดียวเองแค่ช่วงท้ายเซตนะคะ ที่สาวจีนมารับบอลแรกไม่ดีแล้วก็เป๋ทำให้ระบบรวนไปนิดนึง หูมันมากเล่นยากมากๆเลยนะ มาในเซตที่ 2 นะคะ ต้องบอกว่าคะแนนสูสีเลยสูสีกว่าเซตแรกนะคะ เพราะว่าช่องว่างระหว่างคะแนน 1 เท่านั้นนะเหมือนมันเริ่มแล้วคือเกมทุกอย่างมันเริ่มเข้าระบบเข้าอะไรแล้วนะคะ หลังจากเซตแรกก็อาจจะมีขาดขาดเกินเกินกันไปนิดนึงทั้ง 2 ทีม กลายเป็นเซตนี้นี่จีนมาเหนือเลยนะคะ เล่นไปเรื่อยๆปุ๊บคะแนนนำห่างญี่ปุ่นไปกว่า 4 คะแนนเลยนะทุกคน โอ้โห เห็นไหมนี่แหละจีนจุด2เขาไม่มีคำว่าจุด2นะคือจีนวันนี้หน้าบล็อกใหญ่หน้าบล็อกดีแล้วก็เซตที่2นี่มาดีเลยนะคะแบบค่อนข้างที่จะจับญี่ปุ่นได้มากขึ้นแต่ว่า จีนมาเสียในเรื่องเล็กๆน้อยๆคือในเรื่องของลูกเสิร์ฟแล้วก็การรับบอลแรกนิดเดียวเท่านั้นค่ะทุกคนชวนยู่ช้างเนี่ยแหละค่ะทุกคนที่เอสบอกว่าเป็นเด็กสายวากที่ดูมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะตั้งแต่เข้าสโมสรเลย คนนี้แหละจำได้ปะใครจำได้บ้างตอนที่เอสเคยทำคลิปชิงแชมป์สโมสรตอนนั้นน่ะปีโอ้โห2 ปีที่แล้วเลยอ่ะคนนี้เลยโอ้โหแต่พริบตาเดียวจริงๆค่ะญี่ปุ่นก็มาตีตื้นได้บวกกับนำเลยนะคะทุกคนนิดเดียวจริงๆมันเป็นช่วงจังหวะอะเสิร์ฟ ace ไปปุ๊บบอลจีนล้นมาปั๊บโอ้โหจีนมาช่วงท้ายๆแบบนี้จะค่อนข้างเหมือนหลุดไปเองนะคะทั้งที่แบบไม่มีอะไรนะแต่ว่าเหมือนจีนหลุดไปเองสุดท้ายญี่ปุ่นก็ชนะจีนในเซตที่2ด้วยสกอร์ 25-21 ค่ะทุกคนจีนมาเสียในท้ายเซตจริงๆนะคะทุกคนคือแบบนิดเดียวจริงๆเหมือนเซตแรกจีนก็เสียในท้ายเซตทั้งที่แบบเซต2เนี่ยคะแนนจีนก็คือนำนะคือมาดีเลยคะแนนแบบห่างแต้มต่อแต้มคะแนนนำญี่ปุ่นแต่มาเสียกันเองมาพลาดกันเองในบอลแรกในบอลล้นต่างๆรวมไปถึงในทางด้านเกมเสิร์ฟโอ้โหและญี่ปุ่นก็มาเสิร์ฟ ace ได้อีกอะไรทุกคนคือแบบนิดเดียวจริงๆนะคะในเซตที่3นะคะทุกคนญี่ปุ่นโชว์เหนือค่ะทุกคนที่จริงคะแนนมันก็ขุกขิกกันอยู่มาตายเอาในช่วงท้ายเซตอีกแล้วสาวจีนญี่ปุ่นเอาชนะจีนในเซตที่3ด้วยสกอร์ 25-22 นะคะถือว่าญี่ปุ่นแบบมาแบบสุดยอดสุดยอดมากๆเลยนะคะทุกคนสำหรับการแข่งขัน final ที่ญี่ปุ่นเจอจีนที่จริงแอดก็มองว่าจีนก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าญี่ปุ่นอยู่แล้วนะคะเพราะว่าจีนส่งชุดที่2ไม่ได้ส่งจูถิงไม่ได้ส่งหลียิงหญิงไม่ได้ส่งหยวนซินเย่มายังไงโอกาสของจีนเหมือนเขาก็พอรู้กันไกลๆอยู่แล้วแหละว่าสาวจีนก็อาจจะสู้ญี่ปุ่นที่ส่งผู้เล่นชุดหลักอย่างเดียวมาไม่ได้แล้วก็สู้ไม่ได้จริงๆนะคะแต่ก็ไม่คิดว่าจะสู้แบบไม่ได้แบบขาดลอย3เซตรวดแบบนี้แต่ก็อ่ะญี่ปุ่นชนะจีนไป3เซตรวดใครได้ดูฟอร์มเป็นอย่างไรบ้างวันนี้เก้าอี้ไม่เต็มนะงงมากทำไมที่นั่งยังเหลืออยู่นะคะทุกคนเอ๊ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งค่ะแล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจทำนักตบลูกยางสาวไทยนะคะในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL 2024 Final ไทยเจอบราซิลวันนี้นะคะ สองทุ่มครึ่ง